ในมุมมองผู้ชายรับมือยังไงครับถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้ก็ถ้าในฝั่งของผู้ชายนะที่เราจะลงทุนกับผู้หญิงแล้วเจอผู้หญิงปฏิเสธหรือแบบประมาณว่าเล่นเกมประมาณนี้นะเราไม่ต้องลงทุนเพิ่มคือ หลักการของผู้หญิงที่เขาจะใช้วิธีปฏิเสธมันมี2ทางนะปฏิเสธ กับขอบคุณและอนุญาตขอเพิ่มเรื่อยๆอันนี้จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งคลิปนี้ครูตี๋เน้นเฉพาะแค่อันแรกเลยก็คือ เมื่อเขาปฏิเสธให้เรารู้เลยว่าข้อแรกเราตีความด้านดีก่อนเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เกรงใจผู้หญิงคนนี้ ไม่ครอบงำเราผู้หญิงคนนี้ไม่กล้าขอเรา เรายังคงให้เหมือนเดิมแต่อย่าทะลึ่งให้เยอะกว่าเดิม มันคือการเช็คของเช็คราคาเช็คเลเวลซึ่งกันและกันมันคือการต่อรองคุณค่าซึ่งกันและกันตอนจะก่อนจะจับคู่นะ ผู้หญิงปฏิเสธ ปฏิเสธเฮ้ยไอ้สิ่งดูนะปฏิเสธปุ๊บเฮ้ยในมุมมองผู้ชายเฮ้ยสิ่งที่ฉันให้มันไม่มีค่าเหรอเอ๊ะหรือว่าเขาไม่กล้ารับวะเฮ้ยไม่กล้ารับไม่เป็นไรเอาไปเหอะไม่ได้นะไม่ต้อง ถ้าวันนี้ พาไปเลี้ยงข้าว แล้วผู้หญิงปฏิเสธต้องการจ่าย ก็ ให้ผู้หญิงปฏิเสธแล้วจ่ายไปคนละครึ่งครั้งหน้าเราทำอีก ครั้งหน้าเราทำอีกแต่สำคัญนะในฝั่งผู้ชายมีแค่อย่างเดียวเลยนะ อย่าเพิ่มราคาอย่าจ่ายเพิ่ม จงจ่ายเท่าเดิม จนถึงจุดหนึ่งถ้าจุดยืนแล้วเข้มแข็งมากพอนะผู้หญิงจะลดราคาไม่เพิ่มราคาเราขึ้นไปอีกไม่ใช่แบบ ปฏิเสธปุ๊บเอ๊ะมันยังไงวะฉันต้องซื้อของให้เพิ่มไหม อย่างนี้มันทำยังไงให้ฉันซื้อผู้หญิงคนนี้ด้วยเงินวะฉันก็อัดเงินเข้าไปเพิ่มอัดคุณค่าอัดนู่นนี่นั่นเข้าไปเพิ่ม ราคาผู้หญิงจะสูงขึ้นเรื่อยๆนี่คือการปฏิเสธเพื่อเพิ่มราคาตัวเอง กูไม่ยอมให้เงินมึงซื้อกูได้หรอก กูมีศักดิ์ศรีพอมีศักดิ์ศรีปุ๊บเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เงินซื้อไม่ได้กูอัดเงินเข้าไปอีกกูอัดนู่นนี่นั่นเข้าไปอีกราคาเพิ่มมะ อย่าเข้าไปอยู่ในเกมนี้ของผู้หญิง หลักการของเรามีแค่เมื่อถูกปฏิเสธ หรือในแบบที่2ที่ครูตี๋ไม่ได้เน้นคือถูกขอเพิ่ม จ่ายเท่าเดิมวันนี้ซื้อน้ำหอมกูไม่สนใจเรื่องเคล็ดลับอะไรทั้งสิ้นนะครูตี๋ไม่สนใจในเรื่องนี้เคล็ดลับไอ้เคล็ดอะไรนะซื้อน้ำหอมให้จะเลิกซื้อนาฬิกาอะไรกูไม่สนใจตรงนี้ ไม่ซื้อให้แม่งยังเลิกเลย ซื้อน้ำหอมให้ ซื้อนาฬิกาให้ ผู้หญิงต้องการชอบประมาณนี้เกริ่นมาแล้วหรือปฏิเสธสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซื้อสิ่งนั้นให้แค่สิ่งนั้น เรามีกำลังจ่ายแค่ไหนจำไว้นะให้ผู้หญิงอ่ะ 10-20% ของรายได้ต่อเดือนของเรานะ แค่นั้นอ่ะกูจะจ่ายแค่นั้นแล้วกูไม่จ่ายมากกว่านี้ ผู้หญิงมีหน้าที่เรียกราคาปฏิเสธหรือขอเพิ่ม ฝั่งเธอถูกปะเพื่อให้ความสัมพันธ์เดินต่อได้ ฝั่งผู้ชายครูตี๋สวมบทบาทให้กูมีหน้าที่ จ่ายแค่นี้กูเสนอราคาเท่านี้จะเดินความสัมพันธ์กับกูปะทำไมกูไปนะกูไม่จ่ายเพิ่ม เพราะอะไรรู้ปะ เราจะถูกลาก จากสมองส่วนที่เรียกว่าขอคุ้ม เฮ้ย20เป็น25เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย30โอเคอีกนิดเดียว อีก40นิดเดียวสักพักหนึ่งครึ่งหนึ่งของรายได้ของเราต้องจ่ายให้ผู้หญิงแล้วจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆเราจะถูกผู้หญิงสูบไม่หยุดไม่หย่อนแต่ถ้าเราจ่ายแค่20จุดแข็งเรามี ถ้าผู้หญิงทรัพยากรไม่พอข้อแรกใช่เขาอาจจะเปลี่ยนผู้ชายคนอื่นช่างหัวแม่งมันกูหาใหม่ ผู้หญิงมีจำนวนมากกว่าผู้ชายตรงนี้ได้เปรียบ ไม่ต้องเถียงเราลดเลเวลได้แต่ผู้หญิงลดเลเวลไม่ได้ เราจ่ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งผู้หญิง ถ้าเปลี่ยนคู่เปลี่ยนไปแต่ถ้าไม่เปลี่ยนคือลดราคาโอเคคนนี้ก็ดีแล้วเคยได้ยินไหม ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่แบบนี้มันก็ดีแหละไม่จำเป็นต้องรวยที่สุดไม่จำเป็นต้องหล่อที่สุดไม่จำเป็นต้องขับรถหรู แค่รถธรรมดาธรรมดาแค่นี้ฉันก็พอใจนี่คือผู้หญิงที่ยอม ลดราคาลงมาแล้วต่อรองอยู่ตรงนี้ซึ่งในภาษาความโรแมนติกก็คือฉันพอใจกับคนคนนี้รู้สึกสบายใจเพราะว่ามีความเข้มแข็งทางจิตใจที่จะไม่ถูกผู้หญิงคนอื่นสูบกูยังสูบไม่ได้คนอื่นก็สูบไม่ได้ ฉะนั้นนี่คือความเข้มแข็งจิตใจที่ เขาเรียกไงนะ ทำให้ผู้หญิงดึงดูดเข้าหาผู้ชายคนนั้นได้เห็นไหมแต่ฟังแล้วมันเป็นเทคนิคซึ่งพอเราทำตามเราจะได้ผลลัพธ์อย่างเงี้ย พิสูจน์แล้วชัวร์ว่าได้สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากวันนี้จำเรื่องราคาการต่อรองให้ดีผู้หญิงจะเสนอราคามา กูก็เสนอไปแค่เนี้ยมึงเสนอมา50กู20มึงเสนอ45กู20มึงเสนอ40กูก็ยังคง20มึงเสนอ20โอเคดิวไปกินข้าวกันเดินหน้าความสัมพันธ์กันต้องการมากกว่านี้กูก็จ่าย20เห็นไหมพอถึงตรงนี้ปุ๊บทำให้ผู้หญิงไปจากเราไม่ได้เพราะมันคือความมั่นคงด้วยนะตรงนี้คือความมั่นคงที่ถ้ากูไม่เอากูไม่จ่ายกูก็ไปจ่ายให้ผู้หญิงคนอื่น จะเอาหรือจะสละไปซึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่สละถ้าเราเดินเกมแบบ low cost และเก็บสต็อกเป็นนะสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วน ใครต้องการไปต่อนะอันนี้มันเข้าขั้น advanced แล้วเว้ยแมนซัมนี่ไม่น่าจะพอน่าจะไป แมนสโนวาดีกว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์ได้บนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนสโนวาโอนชำระ 9,900 บาทเข้าเรียนทันทีอันนี้คือจะเข้าขั้น advance เลยไม่มีปูพื้นฐานแล้วนะ เพราะว่าเกมที่เราถามมันดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมลึกที่มันค่อนข้างซับซ้อนมีการ DTC มีการทำลายความมั่นใจกันมีการต่อรองราคากัน มีการบิ้วความเข้มแข็งที่จิตใจเพื่อให้เราไม่ไล่ตามด้วยไปลุยกันต่อในนั้นได้เลยสั่งให้ไปลงอ่ะไม่งั้นอ่ะยับยับ